ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สักครู่หนึ่ง สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มาพบครูสิตาเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวครูจะไปธุระนะคะ แล้วก็ช่วงนี้งานยุ่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวต้องเตรียมตัวไปนะคะ ต่างประเทศด้วยนะคะ ขออนุญาตเปิดเพลงแป๊บนึง สวัสดีทุกคนนะคะ เสียงครูชัด ภาพครูชัดไหมเอ่ย สวัสดีทุกคนค่ะ โค้ชพิมพ์สวัสดีค่ะ จาก YouTube นะคะ Well Channel สวัสดีนะคะ ครูจิราด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ สวัสดีคุณบิ๋มนะคะ สวัสดีคุณศิรประภานะ หญิงช้อยนะ คุณยิมมี่นะคะ ทุกคนเลย คุณปุ้ย สวัสดีค่ะ โอเค ได้ยินช่วงโฆษณาด้วยเนาะ เสียงชัดไหมลูก สวัสดีคุณปุ้ย ครูนะ พี่อ้อราศีนะคะ สวัสดีค่ะ YouTube ชัดไหมเอ่ย สวัสดีนะคะ นักธุรกิจนะคะ พันล้านนะคะ เอย่าพิญญานะลูก สวัสดีคุณโอเอโค้ชหมิวนะคะ คุณแม่โม คุณจันเพนสวัสดีค่ะมา สวัสดีโค้ชกิฟต์นะคะ สวัสดีคุณคณิษฐานะคะ สวัสดีคุณ มหาวิทย์ใช่ไหมกวานชื่อผิดต้องขออภัยนะ สวัสดีนะคะ น้อยหนานานาเจอกันสวีเดนลูกนอร์เวย์นะคะ คุณมาลีสวัสดีค่ะ ยังทำตามไม่ได้มึนๆไปดูคลิปใหม่มากับ21วันค่ะ การปรับอารมณ์มันไม่ได้ยากขนาดนั้น ยิ้ม ถ้าไม่อยากชีวิตดี ก็จะปรับไม่ได้ ถ้าอยากชีวิตดีเราจะปรับได้หมดแหละ เพราะเรารู้ว่าทางนี้มันคือทางรอด จากผู้หญิงที่ติดลบ10ล้านเหลือเงินติดตัว20บาท โคตรรวยโคตรโลด โคตรรวยโคตรรอดมาจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดจ้า ขอเพลงสโลสเลเดไอ ที่คิดจะสัวไว้กับใจดวงนี้ ไอ ขอเพลงสโลสเลเดไอ สวัสดีทุกคนค่ะ สบายดีสป.ลาวนะคะ กัมพูชานะคะ นอร์เวย์ สวีเดนนะคะ อเมริกา อังกฤษนะคะ โอ้ เยอะมากเลย สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีพยาบาลนะคะ คุณหมอ ดารา นักร้อง นักข่าวนะคะ เจ้าของกิจการระดับประเทศทุกคนนะคะ ลูกศิษย์ที่รักทุกคนรวมถึงนะคะ คนใหม่ด้วยหัวใจรัวๆ ต้อนรับคนใหม่หน่อยลูกเร็ว วันนี้เดี๋ยวเริ่มเร็ว เพลงเดียวเริ่มเลย เฮ้ ถ้าทางนี้คือทางรอดเข้ามาค่ะ น้องใหม่ฝากตัวด้วย หัวใจรัวๆมา ถ้าคิดลบแล้วชีวิตสำเร็จสำเร็จไปนานแล้วค่ะ มาลองติดบวกกับครูสิตาดูค่ะ จากคนที่ติดลบ10ล้านเหลือเงินติดตัว20บาทค่ะ โคตรรวยโคตรรอดเมื่อเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไม่พูดเยอะค่ะ เพราะว่ามันขมคอ ไอ ขอ เพลงสโลสเลเดไอ ที่คิดสัวไว้กับใจดวงนี้ ไอไอไอขอเพลงสโลสเลเดไอ เบิกบานมา จะไปเห็นรีสอร์ทหลอกเขา อ่ะร้องผิดช่างมันลูก สโลสเล ปล่อยให้คนอื่นเขาสโลสเลไปนะคะให้เรามีชีวิตใช้ไรก็พอวันนี้นะคะคอร์สนี้คลิปนี้ดีมากเป็นคลิปฟรีที่ครูบรรจงสร้างค่ะสำหรับใครที่นะคะไม่รู้ว่าโลกกำลังจะเปลี่ยนแล้วต้องเข้ามาดูเลยคลิปนี้ดีจริงๆอย่าชมลูกสินค้าแม่ดี ขอเพลงสโลสเลเดไอ ที่คิดสัวไว้กับใจดวงนี้ ไอไอไอ โอ้โหลูกศิษย์ครูสิตานะ12มหาเทพนี่เก่งกันสุดๆเลยนะคะสร้างยอดระดับ10ล้านอัพนะต้องบอกก่อนนะว่าใครที่กำลังอยากจะตัดสินใจลงคอร์สออนไลน์เชียร์เลยนะคะกับ12มหาเทพออนไลน์นะคะแต่ละคนยอดระดับ10ล้านอัพนะคะมีผลลัพธ์นะคะทุกวันทุกเดือนค่ะคนจริงสายเสกตัวจริงมีผลลัพธ์ทุกเดือนค่ะสายเสกตัวปลอมได้บ้างไม่ได้บ้างเขาเรียกว่า ghost in ghost out ผีเข้าผีออกดังนั้นเนี่ยลูกแม่นะคะผีไม่เข้าลูกนะคะมีแต่เทพลง <laughs> สโลสเลสวัสดีนะคะบอสคุมวยอริยาโรจากเยอรมันด้วย เฮ้ ฮ่าสโลสเลเอโน คนจริงต้องมีผลลัพธ์ค่ะ เราไม่พูดเยอะเพราะว่ามันจะเจ็บคอนะคะอุ๊ย แก ขออนุญาตอีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ ใครดูก็ดูใครไม่ดูก็ไม่ต้องดู ต้องเรียกองค์อ่ะองค์ยังไม่ประทับ มันจึงมีความหมาย กล้าที่จะแตกต่างค่ะรวยแบบง่ายๆสบายๆค่ะเราไม่ได้พูดกอไก่เป็นตั้งแต่ตอนคลอดออกจากท้องพ่อท้องแม่เราลูกนะคะเราฝึกดังนั้นการพูดเก่งมันไม่ได้พูดเก่งหรอกมันพูดเป็นคนพูดเป็นคือคนเรียนรู้เยอะโอเคอยู่กับแม่วันละ3คลิป5คลิปรวยง่ายรวยสบายค่ะปรับสันดานไม่ได้เลิกดูเลยบล็อกแบนเบิร์นไปเบื่อขมคอทีบตกยานค่ะ เฮ้ย YouTube ชัดนะ เพจชัดนะลูก เฮ้ย เบิกบานมาค่ะหัวเราะมาดูครูจากฟินแลนด์ยินดีต้อนรับค่ะ เสี้ยวนาทีมันจึงมีความหมายหัวใจรัวๆต้อนรับคนใหม่หน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะโอ้โหคนธรรมดายันเจ้าของกิจการระดับประเทศสาวโรงงานยันเจ้าของกิจการระดับประเทศค่ะใครเจอครูสิตาโคตรโคตรโชคดีครูสิตาไม่ใช่ดาราครูสิตาไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์ค่ะแต่ครูสิตาคือปาฏิหาริย์สำหรับทุกคนที่ได้ดูค่ะผู้หญิงที่ไม่มีแต้มต่อทางสังคมโคตรจนไม่มีใครสนับสนุนเลยโคตรรวยโคตรรอดเมื่อเจอทางลัดนี้ค่ะระดับโลกค่ะอัลเบิร์ตไอน์สไตน์รู้ทีฮาร์ฟเอเคอร์รู้โรเบิร์ตคิโยสกิรู้คนทั้งโลก 10% เท่านั้นที่รู้คุณโคตรโชคดีที่ได้เจอครูในคลิปนี้ค่ะแชร์รัวค่ะลูกค่ะ เฮ้ย อ่ะ กล้าที่จะแตกต่างรวยง่ายๆผลลัพธ์ชัดเจนสปื๊ดสปาร์ตมากนะคะเพราะแม่ทำมาแล้ว เฮ้ย หัวเราะมาใครยังหัวเราะไม่ได้ปรับขึ้นหัวเราะ ยังต้องรออะไรเสี้ยวนาทีมันจึงมีความหมาย เฮ้ ฮ่า ก็หัวใจย้ำว่าใช่ ไลฟ์ตั้งแต่คนดูหนึ่งคนยันปัจจุบันนี้ไม่รู้เท่าไหร่ไม่สนใจครับสำคัญคือจิตของผู้ให้ยิ่งใหญ่เสมอยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีค่ะถ้าคุณแปลกไม่พอคุณต้องรู้ว่าคุณกำลังสร้างคุณค่าอะไรให้กับคนบนโลกใบนี้ค่ะเริ่ม เริ่มพอเริ่มโอเคทุกคนค่ะ everybody นะคะพร้อมนะคะวันนี้นะคะคุณนะคะทำไมต้องมาเรียนกับครูสิตาคะเพราะครูสิตาแตกต่างจากครูทั่วไปตามท้องตลาดนะคะเพราะครูทั่วไปตามท้องตลาดครูไม่รู้ว่าเขาใช้ทฤษฎีใครมาสอนแต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างกันคือเมื่อเราได้เจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะคนทุกคนพูดเหมือนกันคิดดีคิดบวกอารมณ์ดีอารมณ์บวกนู่นนี่นั่นสระตะนะคะมากมายค่ะทุกคนรู้ว่าพูดบวกมันดีกับผลนะดีกับชีวิตอยู่แล้วนะคะแต่ว่าพูดบวกอย่างไรให้ประสบความสำเร็จครูสิตาช่วยได้ในฐานะที่ครูเองไม่ได้มีแต้มต่อทางสังคมไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะค่อนข้างปานกลางถึงร่ำรวยค่ะแต่ครูเกิดในฐานะที่ค่อนข้างยากจนค่ะแต่นะครูสามารถนะคะประสบความสำเร็จโดยที่ต้องขอบคุณนะคะครูบาอาจารย์ทุกคนที่ไม่ได้สนับสนุนเรา มันทำให้เรานะคะลุกขึ้นมาทะยานฟ้ากับตัวเองค่ะและสร้างทฤษฎีขึ้นมาใหม่ที่เรียกว่าทฤษฎีครูสิตาค่ะจากคนที่นะคะติดลบไม่ได้มีแต้มต่อจริงๆนะคะ3เดือนปลดหนี้10ล้าน5เดือนซื้อบ้านเงินสด6เดือนซื้อบ้านหลังที่2พร้อมรถเบนซ์นะคะ7เดือนนำพาธุรกิจสู่100ล้านนะคะ2ปีกว่าๆค่ะมีโรงงานอุตสาหกรรมในการผลิตสกินแคร์ของตัวเองค่ะต้องบอกว่านะคะขายสินค้าเป็นล้านชิ้นผ่านการ pre-order กลางอากาศเพราะเราแตกต่างค่ะดังนั้นเนี่ยวันนี้ใครที่พร้อมจะแตกต่างและสร้างผลลัพธ์ให้กับชีวิตคุณนะคะเข้ามาเลยนะคะวันนี้ไม่ว่าใครทำงานอะไรก็ตามค่ะวันนี้คุณต้องหาความแตกต่างคุณสังเกตไหมว่าคนที่แตกต่างมากกว่าคุณเขาจะ ได้รับโอกาสดีๆมากกว่าหลายครั้งที่เราเข้าเมืองตาหลิวเราหลิวตาตามนะคะเขาไม่กล้ากูก็ไม่กล้าเขาไม่กล้ากูก็ไม่กล้าเขาทำกูก็ค่อยทำเขาไม่ทำกูก็ไม่ทำเราก็เลยไม่ได้รับโอกาสดีๆค่ะซึ่งจริงๆแล้วคนไทยเป็นคนที่เก่งมากค่ะคุณรู้ไหมคะว่าประเทศเกาหลีประเทศจีนเขาแข่งกัน แข่งกันค่ะว่าใครจะสามารถ create งานได้ดีกว่ากันใครที่จะมีศาสตร์และศิลป์ได้ดีกว่ากันใครที่จะมีความรู้และความสามารถได้มากกว่ากันค่ะทั้งๆที่คนไทยโคตรเก่งเลยทั้งๆที่คนไทยโคตรเก่งเลยแต่มันมีคำว่าเกรงใจอยู่ค่ะก็เลยไม่กล้ากลัวรุ่นพี่กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะว่าเกินหน้าเกินตากลัวนู่นนี่นั่นสระตะค่ะซึ่งจริงๆเราเห็นไหมคะว่าเด็กรุ่นใหม่นะคะเด็กสมัยนี้คุณจะเห็นว่าเขาไลฟ์สดกันแต่5ขวบ7ขวบ10ขวบ ยังเรียนไม่จบสามารถสร้างกำไรเป็นร้อยๆล้านค่ะผ่านช่องทางของ YouTube Facebook มากมายค่ะแต่อาป้าอากงอาม่านะคะวันนี้ยังไม่มีรายได้เท่าเด็กอายุน้อยๆที่เขาสามารถนะคะถ่ายทอดสดหรือว่าไลฟ์สดบนหน้าเฟซหน้าจอ YouTube Line Instagram จริงหรือไม่จริงเพราะว่าเขาแตกต่างค่ะนี่คือยุคใหม่ของคนแล้วค่ะ นี่คือยุคใหม่ของคนแล้วค่ะดังนั้นวันนี้นะคะถ้าคุณไม่กล้าแปลกแตกต่างจบค่ะ ในขณะที่ประเทศอื่นนะคะจากประเทศด้อยพัฒนาปัจจุบันเขาจะพัฒนาแซงเราไปแล้วค่ะในขณะที่คนไทยกดศักยภาพกันด้วยคำว่าเกรงใจค่ะวันนี้คุณตาข้อดีของคุณตาคือไม่เกรงใจค่ะ ไม่เกรงใจไม่ใช่ไม่มีมารยาทค่ะไม่เกรงใจในผลลัพธ์ค่ะสำหรับครูสิตาค่ะ ข้อหนึ่งสิ่งที่ครูทำนะเดี๋ยวครูสรุปเป็นหัวข้อให้ข้อหนึ่งคือครูกล้าที่จะแตกต่างในการนำเสนอไอเดียนำเสนอความคิดต่างๆค่ะ โอเคไหมกล้าที่จะแตกต่างกล้าที่จะแปลกออกมาเป็นครูแปลกสอนแหกค่ายค่ะครูคนอื่นไม่มีใครเขาเต้นละลิกละลีค่ะปัจจุบันครูสิตาเป็นไอดอลของทุกครูนะคะในกฎจักรวาลเลยเต้นปรับลุกกันนะคะเรียกว่าจ้าละหวันเลยค่ะเจอครูสิตาไปไม่เชื่อ Facebook เพจนี้นะคะเป็นพยานให้ครูได้เลยเมื่อก่อนไม่มีครูคนอื่นเต้นไม่มีครูคนอื่นออกมาปรับลงปรับลุกอะไรกันมากมายค่ะเจอครูสิตาไปสะเทือนทั้งโลกค่ะ นี่คือนะคะเมื่อก่อนเราเป็นลูกศิษย์เขาปัจจุบันเขาเป็นลูกศิษย์เราเนี่ยเราเรียกว่าคนที่เป็นของจริงค่ะองค์แม่องค์ปากบิดปากเบี้ยวสิงทุกคนค่ะบนโลกกฎจักรวาลค่ะจากคนที่ไม่ได้มีแต้มต่ออะไรเลยวันนี้เป็นไอดอลของทุกคนค่ะเราก็เลยรู้สึกว่ามันเยี่ยมมากค่ะสำหรับเรา โอเคไหมทำไมคะเพราะว่าคนที่วันนี้ในวันนั้นไม่มีใครที่จะเห็นเราไม่มีใครที่จะรู้จักเราแต่สิ่งหนึ่งที่เราทำคือเรายืนหยัดค่ะเราไม่เกรงใจใครค่ะในผลลัพธ์ค่ะ ครูไม่เกรงใจค่ะเพราะอะไรคะพ่อแม่ครูถ้าครูจะต้องเกรงใจครูควรจะเกรงใจพ่อแม่ครูค่ะที่มีลูกอย่างครูแล้วครูยังไม่เอาไหนอยู่ ในวันนั้นพ่อแม่ครูยังอยู่ห้องเช่าค่ะ ในวันนั้นนะคะลูกครูก็ยังอยู่ห้องเช่าตัวครูก็ยังอยู่ห้องเช่าค่ะถ้าครูเกรงใจ วันนี้ไม่มีครูสิตาค่ะ ครูไม่ได้เกรงใจในผลลัพธ์ค่ะแต่การนอบน้อมถ่อมตนมันมีอยู่แล้วค่ะมารยาทมีค่ะแต่การเกรงใจในที่นี้หมายความว่าเกรงใจที่จะมีผลลัพธ์ค่ะครูไม่เกรงใจที่จะแซงในผลลัพธ์ของทุกคนค่ะ และที่สำคัญมากกว่านั้นค่ะครูเป็นนักสร้างความแตกต่างค่ะ ครูออกมาค่ะสร้างความแตกต่างรวมถึงนะคะเราจะเห็นว่าแบรนด์นะคะที่ชาสตาร์หรือ Store Magic World มีความแตกต่างสูงจากแบรนด์อื่นอย่างชัดเจนค่ะนั่นจะทำให้ลูกศิษย์ครูหลายคนนะคะสร้างยอดกันนะคะ10ล้าน20ล้าน30ล้าน50ล้าน100ล้านค่ะมาแป๊บเดียวรวยเลยค่ะนักธุรกิจทำไมตัดสินใจทำกับเรานะคนที่มาปุ๊บรวยปั๊บมาปุ๊บรวยปั๊บมีเยอะแยะค่ะคนที่มานะคะไม่มีทุนก็มาแล้วก็รวยเพราะเราสร้างจุดเด่นและแตกต่างค่ะ วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ยังมานั่งนะอ้อยอิงทิ้งน้อยไลฟ์ดีไม่ไลฟ์ดีไลฟ์แม่งไปเลยลูกนะคะไลฟ์ไปเลยนะคะออกมาหน้ากล้องให้มากที่สุดนะคะยุคนี้เป็นยุคทองคำมากๆเลยนะคะที่คุณจะออกมาไลฟ์สดค่ะองค์แม่ลงนะคะทุกคนบนโลกนี้ไปละนะเพราะว่าแพร่เชื้อมาจากแม่เองนะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำค่ะคุณต้องเป็นนักสร้างความแตกต่างค่ะวันนี้เราเป็นแบบนี้เฮ้ยเอาง่ายๆเอาจริงไหมคุณกินก๋วยเตี๋ยวทุกวันไหมกินผัดกะเพราทุกวันเหมือนเดิมตลอด10 ปีกินได้ไหมขนมไม่ต้องกินกินผัดกะเพราอย่างเดียวมันไม่ได้ก็เหมือนกันค่ะมนุษย์ทุกคนค่ะต้องการนะคะที่จะเห็นอะไรที่มันแตกต่างค่ะมากกว่าเดิมคุณไม่สามารถดูพจมานสว่างวง20 ปีติดได้หรอกอารมณ์เดียวกันวันนี้นะคะครูสิตาแตกต่างนะอย่างชัดเจนสามารถย้อนดูที่ไลฟ์สดนะที่เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้เลยค่ะว่าเป็นแบรนด์เป็นครูสิตาเนี่ยครูสิตาเป็นแบรนด์ก็คือมีการที่เปลี่ยนนะคะ character ตัวเองตลอดเวลาเลยสร้างผลลัพธ์ตลอดเวลานะคะเปลี่ยนแปลงนะคะ กล้าคิดเป็นนักที่จะลงมือทำสิ่งที่แตกต่างอ่ะเป็นผู้นำเทรนอ่ะเข้าใจความหมายไหม วันนี้ทำได้ง่ายๆค่ะแรกๆนะคะแรกๆเราก็ไม่กล้าค่ะแต่พอเราฝึกเกิน21วันเราจะมีสันดานใหม่ค่ะที่ทำให้เราเป็นสันดานเศรษฐีค่ะวันนี้ลุยเลยค่ะช่องทาง Facebook YouTube ไลฟ์แม่งให้หมดค่ะไม่ต้องสนใจค่ะใครออกกล้องก่อนคนนั้นรวยค่ะนี่คือข้อที่3ค่ะสิ่งที่คุณจะต้องรู้ นะคะสิ่งที่คุณจะต้องรู้คือการออกกล้องก่อน รวยคุณอยากจะมีผลลัพธ์ปังๆวันนี้นะคะมัวแต่ไปนั่งบอกชาวบ้านเขาซื้อประกันกับพี่ไหมเสียเวลา ซื้อของกับพี่ไหมเสียเวลาตลาดน็อกเอาท์แบบ เบเบมันใช้ไม่ได้แล้วค่ะการน็อกเอาท์บนหน้าจอ Facebook ครูสามารถปิดการขายนะคะสร้างยอด7หลักภายในแค่ไลฟ์เดียวกระจอกมากและลูกศิษย์ครูก็ทำได้เยอะแยะค่ะ ไม่อยากพูดเยอะค่ะลูกศิษย์สร้างกำไรนะคะไลฟ์สดเดียวนะคะ500,000 600,000 ล้านหนึ่งเยอะแยะค่ะ โดยที่แบรนด์เราไม่ต้องยิง ad โฆษณาครูสอนจากผลลัพธ์จริงค่ะ เพราะเราเป็นผู้นำเทรนค่ะคนอื่นทำแล้วเราไม่ทำค่ะมีแต่คนมาก๊อปปี้เราค่ะแต่ขอโทษนะคะของจริงคือของจริงเมื่อเราได้เป็นนะคะแบรนด์แรกที่ออกมาทำสร้างความแตกต่างเป็นผู้นำเทรนค่ะคนอื่นมาก๊อปปี้เราใช้ไม่ได้แล้วค่ะคนที่ทำก่อนรวยกว่า ข้อที่4ค่ะทำก่อนรวยกว่าค่ะทำก่อนรวยกว่าค่ะไม่บ้าไม่รวยค่ะทำก่อนรวยกว่าไม่บ้าไม่รวยค่ะคุณต้องฝึกสันดานค่ะเปลี่ยนนิสัยตัวเองค่ะสร้าง character ใหม่ๆใน21วันค่ะ ตอนนี้นะคะตลาดน็อกเอาท์คุณไม่ต้องออกจากบ้านเลยค่ะแต่งตัวสวยๆเดินอยู่บ้านเงินเข้ามากมายมหาศาลค่ะ จริงๆจริงๆเอาจริงๆค่ะบางคนค่ะคุณรู้ไหมอย่างครูสิตาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหมวกเนี่ยใครอยากได้ไหมคะ ไม่ว่าครูใส่อะไรนะคะลูกศิษย์จะต้องอยากใส่เราใส่ข้อมือแบบนี้ลูกศิษย์ก็จะอยากใส่ข้อมือแบบนี้เราถือกระเป๋าแบบนี้ลูกศิษย์ก็จะถือกระเป๋าแบบนี้หลายคนค่ะไม่ได้รู้จักการที่เราจะปรับประยุกต์อะให้คนรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันอยากจะทำตามอะ เพราะว่าเขาไม่ได้ลุกขึ้นมาสร้างคุณค่าให้กับผู้คนค่ะ อ่ะข้อต่อมาข้อสุดท้ายนะคะวันนี้มาเร็วไปเร็วนะคะเราต้องสร้างคุณค่าให้กับผู้คนนะเป็นนักสร้างคุณค่านะคะไม่ต้องไปซีเรียสคนดูน้อยดูเยอะไม่ต้องช่างแม่งช่างมันจิตใจเรายิ่งใหญ่ฟ้ารู้ดินรู้ผลลัพธ์ได้เอง ดูครูสิตาสิคะ สินค้ามาเป็นล้านชิ้นหมดเกลี้ยงค่ะตาค่ะไม่ต้องพูดเยอะมันขมคอค่ะคนเก่าไปคนใหม่มาทะลักปิ้นปั้นค่ะครูสิตาไม่เคยอะไรอาวรคนไปค่ะครูสิตานะคะเฉลิมฉลองนะดีใจกับคนมาค่ะ จิตของผู้ให้ยิ่งใหญ่เสมอเราสร้างคุณค่าให้กับผู้คนเราชัดเจนค่ะวันนี้หลายคนนะคะพอเรามีเนี่ยเราเป็นไอดอลให้กับผู้คนเราทำก่อนเรารวยกว่าเราดันไม่ได้หาสินค้าให้แมทกับตัวเองเวลาคนเดินตาม เขาก็ไม่รู้จะเดินตามยังไงอ้าวสวยไม่ได้ทำอะไรเลยสวยธรรมชาติอันนี้ไม่ได้เงินค่ะสำหรับคุณตาถ้าชมว่าสวยสินค้าแม่ดีลูกจากภายนอกสู่ภายในใช้สินค้าตัวเองทุกตัว เห็นไหมเพราะเรารู้ว่าใครใช้กับเราแล้วดีค่ะเราเป็นนักสร้างคุณค่าให้กับผู้คนบางคนขายของของตัวเองยังไม่กล้าใช้ยังไม่กล้าบอกคนอื่นเลยว่าใช้อะไรบ้าหรือเปล่า เป็นนักสร้างคุณค่าให้กับผู้คนค่ะคุณจะแตกต่างแต่คุณไม่บอกอ่ะตลกอย่างเดียวไม่ได้แดกนะลูกตลกนะแปลกและสร้างคุณค่ารวยค่ะ ครูสิตาเป็นผู้นำความบ้าค่ะใครเคยเห็นคลิปครูสิตาที่ไลฟ์สดใส่ทองเต็มไปหมด เห็นไหม ไม่ต้องสนใจใครค่ะใครจะว่าเราช่างแม่งอ่ะพ่อแม่เรารอดจบ ถ้าบ้าอยู่บ้านไม่ได้ร่านไปที่อื่นทำซะ โอเคป่ะและนะคะทุกๆอย่างบนโลกนี้ค่ะ แถมให้คนที่ทำให้ตัวเองไปช้ามากเลยค่ะมัวแต่ห่วงห่วงพี่ห่วงน้องมึงดูครูสิตาสิมึงทำแบบครูสิครูไม่สนใจเลยค่ะในวันที่ครูเปลี่ยนชีวิตพ่อแม่พี่น้องจะทำคลิปดูคลิป21วันครูหรือเปล่าไม่สนครับแม่บอกมึงหยุดไลฟ์มึงหยุดมันหน้ามันหนกไม่สนใจครับ ลูกจะงอจองงอแงแล้วแต่ลูก8 เดือนครับทะลุไปจนไม่รู้มีอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดค่ะ ไม่สนใจค่ะเพื่อนฝูงลูกทงลูกทีมใครจะอยู่ไม่ออกไม่รู้สำคัญคือกูรู้ว่ากูให้สุด ให้สุดแล้วหยุดที่คำว่าโคตรรวย ช่างแม่งอย่างเดียวครับผมใครทำอะไรช่างแม่ง ใครอยากนินทาช่างแม่งช่างมึงชีวิตมึงไม่ใช่ชีวิตกู นึกออกปะคนที่ถูกคนนินทาค่ะอย่าไปทำตัวร้อนค่ะเราไม่รู้เราก็ไม่เจ็บเราไม่เอาหน้าไปสุมขยะเราก็ไม่ได้กลิ่นนะคะคุณตาไม่เคยเจ็บปวดจากคนที่นินทาค่ะเอาที่เบิกบานค่ะ นึกออกปะ คนที่เขาเผาผลาญเราเขากำลังเผาผลาญผลลัพธ์เขาค่ะในขณะที่เขากำลังนินทาเราครูสิตาเจริญวันเจริญคืนค่ะเพราะมานั่งพัฒนาตัวเองค่ะเอาเวลาไปนั่งฟังคำนินทาชาวบ้านเอาเวลาและสังขารมาพัฒนาตัวเองให้เจริญเติบโตและเบิกบานดีกว่าลูก เอาเวลามาพัฒนาตัวเองมาใส่ผลลัพธ์ตัวเองเอ้ยกูสวยหรือยังเฮ้ยวันนี้กูสวยไหมเฮ้ยวันนี้กูหน้าใสหรือยังกูกินน้ำไปกี่แก้วแล้วกูขี้หรือยังกินข้าวกลางวันหรือยังดีกว่า โอเคไหมทำไมลูกศิษย์ครูสิตาถึงพลิกชีวิตเร็วค่ะเพราะลูกครูฉลาดมากค่ะคนที่มี DNA ครูค่ะสปื๊ดสปาร์ตผลลัพธ์ชัดเจนมากนี่คลิปฟรีสาบานได้ให้เยอะมาก ทำไมคุณต้องแปลกและแตกต่างออกมาสร้างลูกวันแรกทำไม่เป็นฝึกลูกหม้อไหกระมังเอามาคล้องคอเล่น จริง เอามาเลยอุปกรณ์ในบ้านไม่ต้องมีเงินมีทองเมื่อกี้เพิ่งไปสอนในกลุ่ม CEO กับเจดเพิ่งไปสอนเขามา ออกมาทำ บ้าให้สุดแล้วหยุดที่คำว่าโคตรรวยสร้างแม่งสิ ว่าระหว่างเป็นคนนั่งซื้อสินค้าเขากับคนที่ให้เขามาซื้อสินค้าเราใครรวยกว่าคิดได้เปล่า ตอนนี้มนุษย์ไม่ออกจากบ้านแล้วค่ะ ขนาดกูจะสั่งของมากินยังสั่งเดลิเวอรี่เลยขอบคุณนะจักรวาล confirm น่ารักมากเลย เอาเวลามาพัฒนาตัวเองค่ะวันนี้กูไลฟ์ขนาดนี้เฮ้ยไม่เป็นไรพรุ่งนี้เอาให้เจ๋งกว่านี้และมีคำซ้ำๆบอกตัวเองค่ะวันนี้ดีที่สุดพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ วันนี้ดีที่สุดทำมันให้ดีที่สุดค่ะ อย่าผัดวันประกันพรุ่งอย่าบอกกูทำไม่ได้อย่าบอกกูลูกเล็กผัวเด็กไม่ต้องสนใจมึงทำได้ บอกตัวเองมึงทำได้ถ้าคุณสิตาทำได้มึงทำได้ ทำได้ที่ทำไม่ได้เพราะเอาเวลาไปนั่งฟังคนทำไม่ได้ เอาเวลามานั่งฟังครูนี่เดี๋ยวจะทำได้เอง ที่พูดไลฟ์สดกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไม่เป็นเพราะฟังน้อย วิธีการค่ะคุณไลฟ์ตลกไม่พอคุณให้สาระเข้าไปกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดฟังคลิปครูสิตาสิคะ คุณลองฟังวันละ5คลิปถ้าไม่พูดเป็นครูสิตาให้ตบหน้าเลย แต่ทั้งชีวิตเราเอาเวลาไปนั่งคุกรุ่นคนดินทาชาวบ้านเขาเอาไปนั่งเวลาอุ้ยกูมีหนี้บัตรอีกแล้วกินเหล้าที่ไหนดีมึงวันนี้ไปเที่ยวผับไหนวะแต่งตัวยังไงดีเสียเวลาค่ะหนูรู้ไหมว่าตลอด8เดือนครูสิตาแทบจะไม่ซื้อของอะไร5เดือน8เดือนเนี่ยไม่ซื้ออะไรเลยซื้อแต่ของใหญ่ซื้อบ้านซื้อรถซื้อปลดหนี้ปลดสินไม่เอาเวลาไปเลิ้นเจิ้นเชิญแชร์อย่างอื่นเลยค่ะ โคตรรวยเลยค่ะ เอาเวลามาพัฒนาตัวเองค่ะไลฟ์สดเหมือนเดิมทุกวันน่าเบื่อจะตายทำไมยอดวิวลดลงโคตรน่าเบื่อเลย ไม่สร้างจุดเด่นและแตกต่างตอนนี้ครูกับโค้ชเต็มบ้านเต็มเมืองค่ะคุณจะเป็นครูเป็นโค้ชทั้งทีเป็นให้โลกจำเว้ยเป็นครูแปลกสอนแหกค่ายค่ะแบบครูสิตาบอกเขาไปด้วยแฮชแท็กเบาๆว่าลูกศิษย์ครูสิตาศิษย์เอกไปเลย วันนี้การบ้านอ่ะใครพร้อมรับการบ้านไลฟ์สดนี้ ใครที่ดูไลฟ์สดนี้ทุกคนนะคะถ้าคุณอยากจะแปลกแตกต่างนะคะอยากจะก้าวเข้ามานะคะสู่การพลิกชีวิตมหัศจรรย์กับครูสิตาค่ะส่งการบ้านค่ะแฮชแท็กนะคะไลฟ์สดส่งการบ้านครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะสร้างความแปลกและแตกต่าง หลังจากจบไลฟ์นี้เดี๋ยวไลฟ์เลยแต่งตัวไปไลฟ์ไปมีของอะไรเอามาทาเอาผลิตภัณฑ์มาคล้องหัวคล้องคออะไรทำได้หมดถ้าสดชื่น นี่คือการบ้านของคุณค่ะใครที่ดูคลิปนี้ไม่ส่งการบ้านครูจะบล็อกออกให้หมดนะไม่ต้องมาดูดูทำไมไม่ได้ซีเรียสเลยสอนฟรี ดังกินไม่ได้ดังแดกไม่ได้ค่ะ เข้าใจใช่ปะความดังกินไม่ได้ความดังอยู่กับเราไม่ทนครูสิตายิง ad วันละแสนคนรู้จักทั้งโลกแหละ ยิงทำไมวะ ของจริงคือของจริงรวยแล้วความดังแดกไม่ได้ลูก แต่ความร่ำรวยนะในการเงินการงานความรักความสุขสุขภาพการแบ่งปันการคืนสู่สังคมแดกได้ โอเคไหมครูแปลกสอนแหกค่ายกับครูสิตาพรสวัสดิ์ปั้นเองได้ค่ะและนะคะพลาดไม่ได้กับแคมเปญพิเศษนะที่ครูกำลังนะคะทำนะ audio book ครั้งแรกของครูสิตาเลยที่มีภาพโปรแกรมจิตนะคะใครที่ยังไม่ได้ลงคอร์สนี้รีบ add ไปนะคะที่ Line @shopteachersita เท่านั้น @shopteachersita เท่านั้นนะคะกับเสกได้ดั่งใจนึกนะคะเป็น audio เป็นเสียงครูสิตานำโปรแกรมจิตอยากฟังเกริ่นๆคร่าวๆไหมอยากฟังไหมไหนใครอยากฟังหัวใจรัวๆมา เดี๋ยวจะไปข้างนอกละ หัวใจรัวๆมาซึ่งน้ำเสียงของครูเป็นน้ำเสียงที่ทรงพลังและสปื๊ดสปาร์ตมากสปื๊ดสปาร์ตสำหรับครูคือรวดเร็วสุดๆเพราะว่าครูสิตาพลิกชีวิตนะคะหาคนที่ทุบสถิติครูมาให้เจอก่อนนะคะ3เดือนปลดหนี้10ล้าน3เดือนประสบความสำเร็จนะคะ โอ้โหหมื่นล้านเท่าไปหามาให้เจอค่ะมาคุยกันที่ติดลบ10ล้านนะคะ1เดือนมีเงินล้านนะคะ3เดือนปลดหนี้10ล้าน5เดือนซื้อบ้านเงินสด7เดือนนำพาธุรกิจสู่100ล้านประสบความสำเร็จหมื่นล้านเท่าในระยะเวลา7เดือนนะคะไปหาคนที่ประสบความสำเร็จแบบนี้มาคุยกันฉะนั้นน้ำเสียงครูแพงมากค่ะ บอกเลยค่ะว่านะคะเดี๋ยวครูจะนำพวกเรานะคะให้สู่นะคะการเสกได้ดั่งใจนึกนะคะนี่คือน้ำจิ้มนะคะเดี๋ยวจะนำพวกเราทุกคนนะเข้าสู่นะคะการ train ตัวเองนะอันนี้คือ P ออเดิร์ฟออเดิร์ฟออเดิร์ฟโอเคป่ะออเดิร์ฟออเดิร์ฟสำหรับใครที่นะคะอยากจะรู้ว่าเฮ้ยคอร์สนี้มันดียังไงบอกเลยค่ะ บอกเลยค่ะว่ามันสุดยอดแน่นอนค่ะเพราะว่า อะไรที่เราทำต่อเนื่องเกิน21วันมันจะเป็นสันดานใหม่ อะไรที่เราทำเกิน21วันมันจะเป็นสันดานใหม่นะคะ สดๆกับครูสิตาตรงนี้นะคะสำหรับใครที่ อยากจะพลิกชีวิตนะคะเดี๋ยวลองฟังคลิปนี้ดูสักครู่เดียว บางคนเป็นแบบนี้นะคะเสพวันนี้คุณสิตาดูคนดูน้อยบางคนคุณสิตาคนดูเยอะ ดูเยอะดูน้อยมันไม่เกี่ยวกันอยู่ที่เงินในกระเป๋าตังค์มือเยอะหรือยังตอนนี้ โอเคป่ะ โอเค ออเดิร์ฟ พร้อมนะกับการนะคะคอร์ส โปรแกรมจิตนะคะของครูสิตาที่ทำให้เราพลิกชีวิตแน่นอนและ21วันที่มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตหนูเนี้ย มันคือ21วันที่เราสร้างปาฏิหาริย์นะคะครูสิตาพลิกชีวิตจากปาฏิหาริย์แห่งการขอบคุณและครูยังนำพวกเรามาจริงๆมันต้อง700กว่าวันแล้วล่ะนะคะแต่ครูได้นำพวกเรามา200กว่าวันละ2 3 4นะคะวันนี้ซึ่งวันนี้เดี๋ยวครูจะสอนเราโปรแกรมจิตนะคะทำให้เราเนี่ยได้รับผลลัพธ์แบบง่ายๆสบายๆคอร์สเสกได้ดั่งใจนึกนะคะ add ไปที่ LINE @shopteachersita shop teacher สิตานะในราคา 3,900 บาทนะถือว่าเป็นคอร์สการกุศลนะคะ เงินส่วนใหญ่เอาไปทำบุญนะคะกับครูสิตาค่ะ เช้าเย็นกลางวันฟังได้ตลอดเวลาเลยจะทำให้เรานะคะเข้าสู่คลื่น Alpha State อย่างง่ายๆสบายๆค่ะเพราะครูสิตาประสบความสำเร็จรวดเร็วมาก ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราฟัง นะ พิมพ์ตามก็ได้ สงบสติอารมณ์ รู้สึกเบิกบานถึงเสียงดนตรีที่ครูเปิด ครูจะนำเราเข้าสู่คลื่นปิติสุขค่ะ คลื่นที่ดึงดูดอะไรก็ได้ ให้เรารู้สึกถึงธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเราค่ะ เสียงสายลม เสียงนก เสียงน้ำ เสียงใบไม้ เสียงป่า ได้กลิ่นของทุ่งหญ้ากว้างๆ แสงแดดอ่อนๆ ที่สาดส่องมาที่เราค่ะ เรากำลังยืนอยู่ในที่ที่มีอากาศดีที่สุดค่ะ เราจะมาขอบคุณธรรมชาติด้วยกันนะคะ เพราะธรรมชาติเสกสร้างให้เรามีวันนี้ค่ะ ขอบคุณสายลมที่โอบกอดฉันตลอดเวลา ทุกๆความเป็นไปได้เกิดขึ้นกับฉันทุกวินาที สายลมทั้งภายนอก สายลมทั้งในร่างกายของฉัน บ่งบอกว่าฉันได้รับพลังมหัศจรรย์ตลอดเวลา ขอบคุณแสงแดดที่อยู่รอบตัวฉัน ที่บ่งบอกถึงความสว่างไสวทางดวงจิตและดวงใจของฉัน ที่เกิดขึ้นกับฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันประสบความสำเร็จอยู่ตลอดเวลา ทุกลมหายใจของฉันนำพามาซึ่งการเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมขึ้นทุกวันทุกวัน ขอบคุณสายน้ำทั้งภายนอกและภายในตัวฉัน สายน้ำที่นำความชุ่มชื้น เย็นฉ่ำ ปิติสุขในหัวใจ ทั้งยามหลับยามตื่น ยามกลางคืน ยามกลางวัน นำพาความมั่งคั่งทุกรูปแบบมาให้กับฉันตลอดเวลา พอ <laughs> ออเดิร์ฟ <laughs> ครูสิตาเปลี่ยนอารมณ์เร็วมากเลย โอเค นั่นคือออเดิร์ฟค่ะนะคะ พอ ให้ดูแค่นี้ ให้ดูแค่นี้ ให้ฟังแค่นี้นะคะ นี่คือสุดยอดนะคะ คอร์สที่จะทำให้คุณนะคะ ได้ประสบความสำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ ผ่านการโปรแกรมจิต แล้วก็มีภาพเป็น audio book จ้านะคะ รีบ add ไปที่ LINE @shop teacher สิตา @shop teacher สิตาในราคา 3,900 บาท ก่อนครูสิตาจะขึ้นราคานะทุกคนค่ะนะคะ ก่อนครูสิตา <laughs> กำลังจะขึ้นราคา แม่กำลังปิติสุข ของฟรีเอาแค่นั้นพอนะคะ 3,900 บาทไม่พอ ครูสิตาให้ของขวัญมูลค่า 4,000 บาทด้วย รีบ add ไป ของขวัญเป็นอะไรไม่ต้องถามเยอะ เพราะว่าของขวัญก็คือของขวัญ ให้จะซื้อคอร์สหรือจะซื้อของ ถ้าจะซื้อของก็ไปซื้อของ ถ้าจะซื้อคอร์สก็ซื้อคอร์สนะคะ ของขวัญจะให้อะไรก็ใช้ไป อะไรตกใจหยุดซะงั้น <laughs> อยากรู้ไปเรียนนะคะ รีบ add ไปที่ LINE @shopteachersita ค่ะ ใครมีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้ฟังโปรแกรมนี้ครูการันตีเรื่องสุขภาพดีแน่นอน ใครมีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่มีอาการเจ็บป่วยอยู่นะคะ ให้ฟังคอร์สนี้ดีขึ้นแน่นอน ใครมีญาติที่มีโรคซึมเศร้านะคะโรคต่างๆนะคะ มีความเครียดปวดหัวไมเกรนนะคะ หรือว่าโอ๊ยการงานติดขัดนะชีวิตไม่ค่อยดีความรักไม่ค่อยสมหวังค่ะ ได้เรียนคอร์สนี้สุดยอดแน่นอนนะ เป็นคอร์สการกุศลที่ราคาถูกมากๆเลยนะคะ ของครูสิตานะคะ 21 วัน 42 คลิปฟังได้ตลอดเวลารวมถึงมีภาพประกอบโปรแกรมจิตของเราด้วย ยอดเยี่ยมที่สุดรีบ add ไปที่ Line @shopteachersita ค่ะ @shopteachersita ถ้าไม่มี at ไปผิดที่นะคะ ต้องมี at นะ A at นะ @shop SHOP นะคะ teacher สิตาใครก็ได้พิมพ์ให้หน่อย @shop teacher สิตาไม่ได้ยากนะคะ รีบๆไปนะคะ ก่อนที่จะเต็มนะคะ ครูเริ่มสอนวันที่ 8 เดือน 7 นะคะ ฟังได้ตลอดกาลและนานเทอญนะคะ รอเรียนนะคะ สุดยอดมากต่อไปเราไม่ต้องโปรแกรมแบบแกนๆและเราจะมี 21 วันนี้เป็นการโปรแกรมเราตลอดเลย และการที่เราได้ทำต่อเนื่อง 21 วัน เราจะได้ผลลัพธ์ใหม่ตลอดเวลาค่ะพอครบ 21 วันมาฟัง 21 วันใหม่นะคะ ของเสียงแล้วก็ภาพ เพราะหนูจะโปรแกรมตัวเองค่ะ ครูแค่นำหนูโปรแกรมตาม ครูแค่นำหนูโปรแกรมตามค่ะ ชีวิตประสบความสำเร็จแน่นอน1,000,000%นะ เพราะครูพลิกชีวิตจากการสร้างปาฏิหาริย์จากการขอบคุณ 21 วัน ขอบคุณครูพี่เมยนะคะ @shop teacher สิตารีบ add ไปค่ะก่อนราคาขึ้นไปแล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปัน ขอผลบุญที่ครูได้ช่วยเหลือผู้คนให้มีชีวิตที่ยอดเยี่ยมขึ้นค่ะ ส่งผลถึงลูกศิษย์ของครูทุกคนที่ตั้งใจเรียนแล้วก็พลิกชีวิตอย่างอัศจรรย์ใจค่ะ ขอให้เขาเกิดผลลัพธ์นะ ให้ทันนะคะ ในปัจจุบันชาตินี้ขอให้เกิดดวงตาเห็นธรรมนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่มากกว่าครูสิตาค่ะ @shop teacher สิตาเท่านั้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ Love you slow slay bye bye YouTube.